สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ของ มายด์ฟอร์ดออโต้ ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ไมค์ก็อยู่กับไฮไลท์พิเศษของคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว Next Gen Everest Wildtrak เพิ่งเปิดตัวไป สองพันยี่สิบสาม นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่คันนี้เป็นสีพิเศษของรุ่นนะคะ ก็คือเป็นสีแบบว่าไฮไลท์ไฮไลท์ของคำว่า Wildtrak ก็ได้นะคะ ราคาแม่สีจะบวกเพิ่มเข้ามาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สำหรับตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ ดีเซล สองจุดศูนย์ สำหรับนะคะ แรงม้าของเขาจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดนิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์นะคะ อัตโนมัติ สิบ สปีด เป็นเครื่องยนต์นะคะ เทอร์โบคู่ อ่า เป็นไงบ้าง สำหรับแค่เครื่องยนต์นะ และสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของตัวกระจังหน้าที่เป็นทรงของ Raptor จะมาเป็นตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นตัวสีดำแบบนี้เลย และใส่ในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี สาม ดวง สำหรับคำว่า Wildtrak ที่เป็นอะคริลิก อันนี้มาจากโรงงานนะคะพี่ๆ หมายต้องบอกก่อนมาจากโรงงาน และคันนี้เราได้ทำการเปลี่ยนเป็นชุดหน้า Victor ซึ่งชุดหน้า Victor หมายต้องแจ้งก่อนว่า บอดี้เดิมยังอยู่ เราใส่ชุดหน้าเข้าไป ก็คือเพิ่มความดุดันนะคะ ตัวนี้เราสามารถเลือกทำสีได้ อยากได้สีโทนไหนแบบไหนนะคะ อันนี้คือสามารถบอกกับไมค์ได้เลย และตัวนี้เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ Victor ตัวตรวจจับเรดาร์นะคะ แล้วก็สำหรับตัวกล้องตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ใช้งานได้ปกติทุกอย่างไม่มีปัญหานะคะสำหรับไฟหน้าของเขามาพร้อมกับไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี แบบนี้เลย ด้านข้างนะคะก็จะเป็นซุ้มล้อทรงเรียบที่เป็นสีดำเงา ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สาม นิ้ว เป็นชุดงานของ Victor เพราะว่าชุดงานของ Victor อ่ะ ไม้ต้องบอกก่อนเขาจะมีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลัง แล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วนะคะ ตัวนี้ และตัวนี้เป็นตัวยางเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นตัวยางกู๊ดเยียร์หน้ายาง สองห้าห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ ล้อของเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลย เป็นตัวดำตัดด้วยคลิปเงินแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์เลย แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ ไบเทอร์โบ สำหรับกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็จะมีอยู่ตรงกระจกนะคะ ด้านข้างทั้งสอง ฝั่งเลย แล้วก็ blind spot นะคะ เขาก็มีให้ คือเอาง่ายๆ อุปกรณ์ในเรื่องเทคโนโลยีของเขา หรือการใช้งานของเขานะ ไมค์เคยได้พูดไปแล้ว อันนี้คือถือว่าล้ำมากๆนะคะ เอาง่ายๆเลยคือสเปคคล้ายๆเหมือนตัว สี่คูณสี่ เลย และเขาก็จะได้ในส่วนของตัวราวหลังคา ที่มาเป็นสีบรอนซ์เงิน และก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์นะ ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak เหมือนเดิม แต่เหมือนแบบกระบะมาในรูปแบบของแบบยังไงอะ เอเวอเรสต์พูดแบบนี้ดีกว่า และคันนี้ความพิเศษของเขานะคะ จะอยู่ที่นี่เลย คือเราจะใส่ในส่วนของตัวครอบท้ายและคำว่า เอเวอเรสต์ตัวนี้จะมีไฟ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย signature หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย เอกลักษณ์ Wildtrak สี่คูณสี่ ในส่วนสเกิร์ตด้านหลังนะคะ เช่นกันเราสามารถเลือกที่จะทำสีได้ อยากได้สีในไลฟ์สไตล์ไหน ก็อย่างที่ไมค์บอก ท่อนะคะ ตัวนี้ท่อคู่ ไมค์ต้องบอกก่อนเป็นท่อหลอกนะ อันนี้คือใช้งานไม่ได้นะ เออ เป็นท่อหลอก แต่แบบเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ สำหรับตัวนี้ด้านหลังจริงๆแล้วอันนี้ไมค์ไม่ได้ถือกุญแจนะ สำหรับตัวนี้ก็คือเขาเป็นฝาท้ายแฮนด์ฟรี เพียงแค่เราเตะนะคะ ก็จะเปิดอยู่แล้ว แต่อันนี้คือเอาง่ายๆ ไม้ไม่ได้ถือกุญแจเนาะ ไม้ก็เลยแค่จะพาพี่ๆชม แล้วเบาะของเขานะคะ ก็แถวที่สามสามารถปรับไฟฟ้าได้ ปรับตรงนี้ แต่อันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมที่ไม้คืนให้กับลูกค้า คันนี้ก็เป็นรถของพี่เปรมนะคะ อันนี้ก็จัดสดกันเลย คือเป็นลูกค้าที่แบบขึ้นโชว์รูมมาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีจองเลย เออ จองปุ๊บขอรับรถปั๊บเลยนะ คันนี้พี่เปรมแบบเป็นคนแบบว่าสุดมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไมค์พาพาชมอ่าภายในผู้โดยสารนิดนึงนะคะ ว่าเขามีความกว้างยังไงบ้างอ่าแบบนี้เลย แล้วก็จะมีแอร์หลังให้ก็คือเอาง่ายๆสะดวกสบาย คือด้านหลังกว้าง สำหรับด้านหน้านะคะ เบาะของเขาสามารถปรับนะคะ ได้ถึง แปด ทิศทางทั้งสองฝั่งเลย เอกลักษณ์ Wildtrak ยังอยู่เหมือนเดิม หน้าจอดิจิตอลนะคะ สิบสอง นิ้ว และสำหรับตัวนี้มาพร้อมกับตัวเกียร์นะคะ ไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าให้ด้วย คือครบครัน บอกเลย พอตัวนี้มาถือว่าเป็นรุ่นที่ฮอตฮิตแล้วก็นิยมก็ว่าได้เลยนะคะ สำหรับนะคะลูกค้าท่านใดที่มีโครงการนะคะกำลังมองหารถยนต์นะคะ Ford U หรือกำลังศึกษาหาข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Everest นะคะ ก็สามารถปรึกษาไมค์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หรือจะแอดนะคะ คิว อาร์ Code ด้านล่างก็ได้นะคะ ไมค์จะแปะนะคะ ทุกช่องทางไว้ให้กับพี่ๆเลยนะคะ สามารถติดต่อไมค์มาได้โดยตรงเลยนะคะ อยากได้ข้อเสนอแบบไหนโปรโมชั่นแบบไหน พร้อมจัดนะคะ ให้กับคุณลูกค้าทุกข้อเสนอแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ ไมค์ต้องขอตัวไปก่อน แต่ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้นะคะ เพราะว่าไมค์จะมีคลิปนะคะรถหล่อๆเท่ๆนะคะ มาให้กับพี่ๆได้รับชมกันในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ